สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวชมโบราณสถานทางประวัติศาสตร์ในยามค่ำคืนกันนะครับ โบราณสถานที่ว่านี้อยู่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นั่นก็คือวัดไชยวัฒนาราม ซึ่งเป็นวัดที่สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าปราสาททอง หรือสมัยอยุธยาตอนปลาย ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านป้อม อำเภอเมือง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริเวณริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาทางฝั่งตะวันตก นอกเกาะเมือง เดิมวัดไชยวัฒนารามมีชื่อว่า วัดไชยวัฒนาราม ซึ่งสะกดด้วยชอช้างไม้หันอากาศยอยักษ์ มีข้อสันนิษฐานว่าวัดนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะเหนือกรุงละแวก ก็คือกรุงพนมเปญนั่นนะครับ จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นวัดไชยวัฒนารามที่สะกดด้วยสระไอชอช้างยอยักษ์ ซึ่งมาจากคำว่าชัยโย เป็นการประกาศความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าปราสาททอง และชัยชนะทั้งหมดที่ได้มา สถาปัตยกรรมการก่อสร้างของวัดไชยวัฒนารามจะไม่เหมือนกับวัดอื่นในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนื่องจากบางส่วนรับอิทธิพลมาจากศิลปะขอม โดยมีปรางประธานและปรางมุกอยู่บนฐานเดียวกันบริเวณตรงกลางของพื้นที่ และรายล้อมด้วยปรางบริวารอีก 4 องค์ และวัดไชยวัฒนาราม ยังเป็นอีกหนึ่งในโบราณสถานที่มีการกล่าวถึงในละครย้อนยุค จนทำให้หลายคนต้องหาโอกาสมาเที่ยวชมความงดงามด้วยตาตนเองขอขอบคุณทุกท่านครับ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ